ต่อไปเราจะมาเริ่ม สร้าง แบบกระโปรงมาตรฐานกันนะคะค่ะ กระดาษสร้างแบบนะคะให้เพื่อนๆตัดออกมาครึ่งหนึ่งตามยาวนะคะค่ะ แล้วกำหนดให้ ด้านสั้นเป็นเส้นเอวนะคะด้านยาวเป็น กลางหน้านะคะ จากด้านบนสุดของกระดาษให้วัดต่ำลงมา ประมาณ 2-3 เซนหรือ1ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ค่ะ เส้นนี้คือเส้นเอวนะคะ เส้นเอว ค่ะ จากเส้นเอววัดต่ำลงมา20 เซนติเมตร ลากเส้น เชื่อมต่อกัน เส้นนี้คือเส้นสะโพกใหญ่ สะโพกใหญ่นะคะค่ะ ระหว่างเส้นเอวกับสะโพกใหญ่ให้แบ่งครึ่ง ก็คือ10 เซนติเมตร ลากเส้นเชื่อมกัน เส้นนี้คือเส้นสะโพกเล็ก นะคะ เราได้เส้นเอว สะโพกเล็กและสะโพกใหญ่แล้วนะคะ ต่อไป เราจะมา หาไซส์ ที่เพื่อนๆจะตัดนะคะ ของยายเพชรนะคะยายเพชรไม่ได้ตัดของตัวเองยายเพชรจะกำหนดไซส์ขึ้นมานะคะ เอว ยายเพชรจะทำที่64 เซน สะโพก ใหญ่ ทำที่88 เซน ยาว46 เซนติเมตรนะคะอันนี้คือไซส์ที่ยายเพชรกำหนดขึ้นว่าจะทำกระโปรงตัวนี้นะคะ ค่ะจากที่เราได้เรียนการบวกหลวมให้กับกระโปรงมาแล้วนะคะ เราก็จะมาคิดหาสัดส่วนที่จะไปลงแพทเทิร์นนะคะเอวบวกหลวม เอวยายเพชรจะบวกหลวมที่2 เซนนะคะเอว อันนี้คือ64เพราะฉะนั้น ตัวเลขที่ได้คือ64บวก2เท่ากับ66นะคะ คราวนี้เราจะสร้างแค่1/4เราก็ต้องหาร4นะคะ ได้16 เศษ1/2เซนติเมตรสำหรับเอวนะคะ ต่อไปสะโพกใหญ่ บวกหลวม เท่ากับ แทนค่าคือ88ยายเพชรจะทำที่3นะเพื่อนๆจะบวกเท่าไหร่ก็ ลองดูได้เลยค่ะของท่านเองเนาะ ถ้า ให้สบายๆก็ประมาณ 3-4 นี่แหละค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะ 3-4 เซนแต่ยายเพชรจะบวก3เซนติเมตรนะคะ ก็คือได้91หารด้วย4ออกมาคือ22 เศษ3/4เซนติเมตรนะคะ ค่ะความยาว ก็ เท่าที่วัดได้คือ46นะคะ ค่ะได้แล้วค่ะสัดส่วนนะคะต่อไปเราจะ มาสร้างกันเลยนะคะค่ะเมื่อกี้เส้นนี้คือเส้นเอวนะคะ เส้นตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้ด้านที่เรียบๆนะอย่าไปใช้ด้านที่เราตัดออกมา เส้นตรงนี้คือเส้นกลางหน้า กระโปรงที่เรากำลังจะสร้างเราจะสร้างที่ชิ้นหน้าอยู่ทางด้านขวามือและชิ้นหลังอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะเส้นนี้นะคะ คือกลางหน้า ค่ะ กระโปรงที่เราจะสร้างจะเป็นลักษณะแบบที่เพชรวาดออกมานี้นะคะอันนี้คือชิ้นหน้าอันนี้คือชิ้นหลังและกระโปรงนี้จะผ่าหลังนะคะค่ะชิ้นหน้าเราจะทำเกล็ด4เกล็ดนะคะ เกล็ดนี้ เกล็ดที่ใกล้ๆกับกลางหน้านี้จะยาวกว่าเกล็ดนี้ยายเพชรจะเรียกตรงนี้ว่าเกล็ดที่1ตรงนี้ว่าเกล็ดที่2นะคะเกล็ดที่1จะมีความยาวกว่าเกล็ดที่2ประมาณ 1-2 เซนนะคะ แล้วแต่เราจะกำหนดค่ะเราก็มากำหนดเกล็ดเลยค่ะ เกล็ดนี้เกล็ดที่1เกล็ดที่2เกล็ดที่1จะห่างจาก เส้นกลางหน้า7เซนติเมตร เราก็วัดไปค่ะ ความยาวของเกล็ดที่1จะยาวได้ถึง10 ถึง 12 เซนติเมตรนะคะยายเพชรจะเอา 11 เซนติเมตรแล้วกันเนาะอยู่ตรงกลางแล้วก็ขีดไว้ เกล็ดที่2จะห่างจากเกล็ดที่1 6 เซนติเมตร ขีดไว้ เกล็ดที่2นี้ จะมีความยาวประมาณ10เซนติเมตรค่ะคือถ้าตรงนี้เรา กำหนดให้เป็น11ตรงนี้ก็ต้องได้แค่10นะคะแต่ส่วนใหญ่และเกล็ดนี้ก็คือจะประมาณแค่10เซนติเมตร เท่านั้นนะคะค่ะเราได้เกล็ดแล้วต่อไปเราจะมาหา เส้น ข้างคือเส้นนี้เราจะมาหาเส้นนี้ เส้นข้างสะโพกนะคะ เส้นข้างสะโพกได้มาจากไหนก็คือนี่ค่ะ ตัวเลขตัวนี้22ของยาย22เศษ3ส่วน4เซนติเมตรนะคะเราก็วัดจาก เส้นกลางหน้านี่เลย วัดไป22เศษ3ส่วน4เซนติเมตร แล้วเราก็ ลากเส้นเชื่อมต่อกัน เส้นนี้คือเส้นข้าง สะโพกนะคะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาว่ากระโปรงเรายาวเท่าไหร่นะคะของยายเพชร46เซนก็คือวัดจาก เส้นเอวมา46เซนติเมตรนะคะ ลากเส้นชายกระโปรง ชิ้นนี้คือชิ้นหน้า นะคะ